สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Be Able by Krupong Channel นะคะ วันนี้ครูจะมาสอนทำแบบฝึกหัดท้ายบทหน้า 244 เรื่องทรัพยากรพลังงานนะคะ ข้อ 1 โจทย์บอกว่าซากดึกดำบรรพ์เนี่ยแตกต่างจากเชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์อย่างไร ซากกับเชื้อเพลิงของซาก ครูก็ให้แนวทางการตอบเอาไว้แบบนี้นะคะ เด็กๆว่าถ้าซากดึกดำบรรพ์เนี่ยจะไม่สามารถกลายเป็นเชื้อเพลิงดึกดำบรรพ์ได้ เพราะว่าซากดึกดำบรรพ์เป็นโครงสร้างค่ะของซากหรือว่าเป็นร่องรอยของสิ่งมีชีวิตในอดีตที่ปรากฏในหิน แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโครงสร้างแข็ง ซึ่งจะไม่มีสารประกอบไฮโดรคาร์บอนเป็นองค์ประกอบ ครูให้เพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ถ้าซากดึกดำบรรพ์เนี่ยเขาจะเป็นหินเลย ส่วนถ้าเชื้อเพลิงจากซากดึกดำบรรพ์จะเรียกว่าสารประกอบไฮโดรคาร์บอนนะคะ สปกไฮโดรคาร์บอน อ่ะประมาณนี้ ดังนั้นจะคนละแบบเลย ต่อไปข้อ2นะ ข้อ2เดี๋ยวครูซูมใหญ่หน่อย ข้อ2โจทย์ถามว่าถ่านหินและก็ปิโตรเลียมเนี่ยมีต้นกำเนิดเหมือนกันหรือต่างกันยังไง ถ่านหินมันก็คือเหมือนถ่านที่ติดไฟได้ แต่ว่ามันเป็นหินแข็งจนเป็นหินนะคะ ดังนั้นให้มา concept ครูให้ concept ว่าแตกต่างกันค่ะ ตรงที่ถ่านหินเนี่ยมีต้นกำเนิดมาจากพืช ซากพืชนะคะ ส่วนถ้าปิโตรเลียมเนี่ยมีต้นกำเนิดมาจากซากพืชซากสัตว์ขนาดเล็กนั่นเอง ดังนั้นแตกต่างจากตรงไหนเลย ต้นกำเนิดเลยค่ะ ข้อ3แหล่งกักเก็บปิโตรเลียมเนี่ยมีสมบัติอย่างไร จึงช่วยกักเก็บปิโตรเลียมไว้ได้อันนี้น่าสนใจลูก ครูก็ให้ concept ว่าแหล่งกักเก็บปิโตรเลียมเนี่ยมันจะต้องเป็นหินที่มีรูพรุน แล้วก็มีหินเนื้อละเอียดปิดทับอีกทีหนึ่ง เนื่องจากปิโตรเลียมเนี่ยมันสามารถเคลื่อนตัวเข้าไปในรูพรุนของหิน แล้วจากนั้นมันก็จะไม่หยุดเคลื่อนที่ไปไหนเนื่องจากถูกปิดทับด้วยหินเนื้อละเอียด concept จะคล้ายๆกับ น้ำบาดาลนะคะ น้ำจะเข้าไปอยู่ในหินรูพรุน แล้วก็มีหินเนื้อละเอียดที่ปิดกั้นไม่ให้น้ำไหลลงไปต่อ คล้ายกันเลยค่ะ ต่อไปข้อ4เนาะ โจทย์บอกว่ากระบวนการแยกน้ำมันดิบแล้วก็กระบวนการแยกแก๊สธรรมชาติเหมือนกันหรือว่าต่างกันอย่างไร ก็ ถ้ากระบวนการแยกน้ำมันดิบนะคะกับแก๊สธรรมชาติ ถ้าเรามามองที่ส่วนที่เหมือนกันนะคะ ก็คือจะมีการแยกน้ำแล้วก็เอาสารปนเปื้อนออกไปก่อนเหมือนกัน แยกเอาส่วนที่มันไม่ใช้หรือว่าไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการออกไปก่อน จากนั้นก็จะเข้าสู่กระบวนการแยกด้วยวิธีการกลั่นลำดับส่วนค่ะ อ่ะต่อไปมันก็จะมีในมุมมองที่แตกต่างบ้าง แล้วก็มันก็จะมีกระบวนการที่แตกต่างกันไปในการแยกอะไรลูกสารปนเปื้อนออก นะคะ เพราะว่าสารปนเปื้อนที่มันปนมามันจะอาจจะต่างกันอยู่แล้วถูกไหมคะ ก็เลยต้องใช้กระบวนการที่แตกต่างกัน ต่อไปเป็นเรื่องของอุณหภูมิค่ะ อุณหภูมิให้ในหอกลั่นของ หอกลั่นลำดับส่วนเนี่ยของแก๊สธรรมชาติกับน้ำมันดิบจะต่างกันนั่นเอง นะคะ เนื่องจากอะไร เนื่องจากองค์ประกอบของน้ำมันดิบกับแก๊สธรรมชาติต่างกัน ดังนั้นจุดเดือดก็แตกต่างกัน ก็เลยต้องใช้อุณหภูมิของหอกลั่นแตกต่างกันด้วยนั่นเอง ข้อ 5 นะคะ ประเทศไทยใช้พลังงานจากเชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์ชนิดใดมากที่สุดแล้วก็น้อยที่สุดตามลำดับ อันนี้ครูอิงจากหนังสือสสวทนะคะ ถ้าเป็นในหนังสือเขาก็จะบอกว่า ประเทศไทยเราใช้แก๊สธรรมชาติมากอันดับหนึ่งเลยค่ะ มากที่สุด รองลงมาคือน้ำมันดิบ แล้วก็อันดับ3ก็คือถ่านหิน ดังนั้นแก๊สธรรมชาติอันดับ1น้ำมันดิบอันดับ2แล้วก็ถ่านหินใช้มากเป็นอันดับ3นั่นเอง แบบฝึกหัดนี่ครูอาจจะอ่านนะคะ เพราะว่า มันต้องเป็นแบบลักษณะคำตอบแบบเป๊ะๆเนาะ เหมือนอันนี้ครูเปิดรอไว้เลยว่าเดี๋ยวเด็กจะได้แบบดูตามครูโป่งไปด้วย ข้อ6โจทย์ถามว่าพลังงานทดแทน พลังงานสิ้นเปลือง พลังหมุนเวียน เอ้ย พลังงานหมุนเวียนแตกต่างกันอย่างไรนั่นเอง ดังนั้นก็ครูก็อ่านไปพลางๆแล้วเด็กๆก็ดูทำความเข้าใจแล้วก็จดด้วยก็ได้นะ พลังงานทดแทน เอาคำแรกก่อน พลังงานทดแทนเป็นพลังงานที่นำมาใช้ทดแทนพลังงานหลัก ซึ่งปกติตอนนี้ประเทศไทยเราใช้พลังงานหลักก็คือเชื้อเพลิงฟอสซิล นะคะ ดังนั้นเนี่ยการใช้พลังงานทดแทนก็คือใช้พลังงานอื่นๆนะคะ มาทดแทนพลังงานจากซากดึกดำบรรพ์นั่นเอง ตัวอย่างเช่นพลังงานจากน้ำ พลังงานแสงอาทิตย์ แล้วก็การนำมาทดแทนเนี่ยก็จะทดแทนการใช้พวกพลังงานจากซากดึกดำบรรพ์ได้หมด ต่อไปอันที่2ลูก พลังงานสิ้นเปลือง ถ้าพลังงานสิ้นเปลืองเนี่ยความหมายของเขาก็คือเป็นพลังงานจากแหล่งที่มีการใช้แล้วแล้วก็หมดไปค่ะ หรือว่ามีกระบวนการที่มีการสร้างทดแทนเนี่ยต้องใช้เวลาเป็นล้านล้านปี ซึ่งพลังงานสิ้นเปลืองเราก็เลยจะหมายถึงตัวพลังงานจากซากฟอสซิลนั่นเองเชื้อเพลิงฟอสซิล ต่อไปอันสุดท้ายคือพลังงานหมุนเวียน พลังงานหมุนเวียนนิยามของเขาก็คือพลังงานที่เกิดขึ้นหมุนเวียนได้ในธรรมชาติ แล้วก็จะเลยทำให้เราสามารถใช้ได้อย่างต่อเนื่องตัวอย่างเช่น พลังงานจากน้ำ พลังงานจากลม แล้วก็พลังงานจากแสงอาทิตย์นั่นเอง นะคะ อันนี้ ข้อ7ค่ะ เมื่อกี้ข้อไหนอะข้อ6เนาะโอเค ต่อไปข้อ7นะคะ กระบวนการผลิตพลังงานไฟฟ้าจากแหล่งพลังงานทดแทนใด ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุด ต้องหาที่น้อยที่สุดด้วยค่ะ แล้วก็เพราะเหตุใดด้วยให้เหตุผลประกอบ ครูก็มองว่าถ้าเป็นพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยจะมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุดเพราะว่าแสงอาทิตย์เป็นแหล่งพลังงานที่ใช้หมุนเวียนแล้วก็เหมือนประเทศไทยอย่างเงี้ยเราก็จะเจอแดดเกือบทั้งวันเอ้ยเกือบเกือบอะไรคะเกือบทุกวันอยู่แล้วดังนั้นก็เป็นอะไรที่น่าจะมีผลกระทบน้อยที่สุด ข้อ8นะคะการผลิตพลังงานไฟฟ้าจากแหล่งพลังงานทดแทนใดที่ใช้ต้นทุนสูงมากๆ เพราะเหตุใด ต้องตอบเชื้อเพลิงนิวเคลียร์เลยค่ะเชื้อเพลิงนิวเคลียร์เนี่ยใช้ต้นทุนสูงที่สุดเนื่องจากว่าต้องมีต้นทุนในการสร้างโรงไฟฟ้า ทำเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์การเดินเครื่องการบำรุงรักษาแล้วก็รวมถึงการจ้างเจ้าหน้าที่ที่มีความชำนาญเฉพาะก็จะมีค่าใช้จ่ายในค่าจ้างสูงด้วยและสุดท้ายการกำจัดกากนิวเคลียร์ก็มีต้นทุนในการกำจัดที่สูงเช่นเดียวกัน ข้อ 9 นะคะ การผลิตพลังงานไฟฟ้าจากแหล่งพลังงานทดแทนใดส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมมากที่สุดแล้วก็เพราะเหตุใด ถ้าเป็นในเคสที่พบอยู่จริงๆในปัจจุบันก็คือเรื่องเขื่อนค่ะเด็กๆ เพราะว่าเวลาเราจะสร้างเขื่อนเนี่ยเราจำเป็นต้องให้น้ำท่วมป่าหรือว่าน้ำท่วมชุมชนของหมู่บ้านบางชุมชน ก็เลยกระทบต่อระบบนิเวศนั่นเองเป็นวงกว้างด้วยเนาะเพราะแบบมันกินพื้นที่หลายตารางกิโลเมตรเลยค่ะ โอเค จบเรียบร้อยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ตามกันต่อคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย